สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว เพื่อไทยจ่อยื่นกมธ.ทหาร เรียกผบ.ทบ.สอบ ปมบ้านพักประยุทธ์ ก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจ ประเสริฐเผย ยื่นเรื่องเชิญผบ.ทบ.สอบปมบ้านพักประยุทธ์ กลางเดือนธันวาคม ชี้ ตั้งชัยเกษมเป็นประธานกรรมการการเมือง ไม่เกี่ยวการเลือกตั้ง แค่ปรับบทบาทการทำงานของพรรคนายประเสริฐ จันทรรวงทอง สส.นครราชสีมา เลขาธิการพรรคเพื่อไทย ในฐานะที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการ กมธ.การทหาร สภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการใช้ระเบียบบ้านพักของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาว่า ทางกมธ.ทหารจะมีการเชิญผู้บัญชาการทหารบก หรือผบ.ทบ.สอบเรื่องการใช้บ้านพักของพลเอกประยุทธ์เพิ่มเติม คาดว่าจะมีการยื่นเรื่องกลางเดือนธันวาคม เนื่องจากสัปดาห์หน้าทางรัฐสภามีการงดประชุม สำหรับแนวทางให้ทางสสที่เป็นกมธ.ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นกมธ.ทหาร และกมธ.การติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณ เพื่อยื่นติดตามขอรายละเอียดเพิ่มเติมส่วนจะนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไม่นั้น คิดว่าต้องดูประเด็นก่อน ถ้าเข้าข่ายผิดกฎหมาย ก็จะนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ เมื่อถามว่าในการตั้งคณะกรรมการสมานฉันท์จะล่มหรือไม่ หากทางพรรคฝ่ายค้านไม่เข้าร่วม นายประเสริฐกล่าวว่าในเรื่องนี้ได้มีการคุยกับที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านแล้ว ตามที่นายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภา ส่งหนังสือเชิญพรรคฝ่ายค้านให้เข้าร่วมคณะกรรมการจำนวน2คน ในขณะนี้ทางพรรคฝ่ายค้านยังไม่ได้เข้าร่วม เมื่อถามว่ากรณีที่คณะกรรมการการเมืองของพรรคได้ตั้งนายชัยเกษม นิติสิริเป็นประธานจะนำไปสู่การเลือกตั้งใหม่หรือไม่ นายประเสริฐกล่าวว่าเป็นการวิเคราะห์การเมืองและสรุปสถานการณ์ทางการเมืองเพื่อกำหนดท่าทีของพรรคในเรื่องต่างๆ ส่วนประเด็นการเลือกตั้งในช่วงนี้ยังไม่มีสัญญาณที่บ่งบอกถึงการเลือกตั้งแต่เป็นการปรับบทบาทการทำงานของพรรคให้มีหลายมิติมากขึ้นเพื่อรับมือกับสถานการณ์การเมืองในอนาคตก็จะมีการติดตามสถานการณ์หลังจากนี้ในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นประเด็นการเมืองที่สำคัญและกฎหมายประชามติที่จะต้องติดตามดูอย่างใกล้ชิดว่าผลจะออกมาอย่างไรการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จะดูว่าทางรัฐบาลมีความจริงใจมากน้อยเพียงไรในการแก้ไข ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ